สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเลขเจ็ดสีนะครับโทรศัพท์หรือแอดไลน์ไปที่ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า สี่ หก ศูนย์ สาม ห้าครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับทำการแข่งขันณเวทีอุตกสามจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกมาให้แฟนมวยได้รับชมกันทางบ้านนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือเป๊ปซี่ซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่ก็มาหนึ่งร้อยสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับแล้วก็ความสูงความยาวนี่ก็ใกล้เคียงเลยนะครับปัดหัวตัวเท่าเลยนะครับคู่นี้เรทยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับดูว่าพระเอกแห่งมวยดีวิถีไทยนะครับชกที่นี่เป็นประจำสม่ำเสมอแล้วก็ฟอร์มดีสดใสสี่ไฟหลังนี่ชนะรวดมาตลอดเลยนะครับพระเอกแห่งมวยดีวิถีไทยอยู่แล้วนะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรักผู้หลวงเดชเพชรสีทองสร้างสถิติเพิ่มชนะให้กับตัวเองเป็นฝ่ายที่ห้าได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับเรทยังไม่เปิดครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือสมิงดำลูกสวนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนำศึกกอบางบัวทองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มาหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับนำศึกกอบางบัวทองนะครับดูว่าได้สูงกว่าได้ลอยกว่าค่อนข้างจะเห็นเลยนะครับ คู่นี้เรทก็ยังไม่เปิดนะครับแต่ก็ชอบไปที่ความสูงความยาวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับนำศึกกอบางบัวทองนะครับปลายๆไม่หลับไม่หล่นไปซะก่อนนะครับต้นๆทางด้านฝ่ายแดงก็ถือว่าอันตรายนะครับสมิงดำเป็นประเภทอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับแต่ถ้าปลายๆไม่หลับหล่นนะครับปลายๆมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนำศึกกอบางบัวทองนะครับสีเสื้อกอบางบัวทองฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับบรรยากาศหน้าเสือไม่เป็นรองอยู่แล้วแล้ววันนี้ดูได้สูงได้ลอยกว่าด้วยอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนสามยกนะครับปลายๆดูว่าอาวุธยาวๆถึงก่อนอาวุธรูหลากหลายกว่าด้วยนะครับปลายๆถ้าไม่หลับหล่นนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านสมิงดำลูกสวนไปได้แบบสนุกนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนำศึกกอบางบัวทองครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดมงคลพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงเพชรจักรจันทร์นี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสาม ลดจุดสามนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดมงคลมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายนะครับก็หรือถือว่าลดเยอะอยู่พอสมควรนะครับถ้าวันไหนอากาศไม่ค่อยมีแดดนะครับมีฝนมาลงมานี่ก็ถือว่าสร้างความลำบากให้กับนักมวยไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่ายอดมงคลนี่ก็ลดเสร็จแล้วนะครับแต่ลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายก็ลดนานที่สุดในรายการนะครับก็ดูชกประกอบนะครับ แต่ว่าความสูงความยาวก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดมงคลพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับแต่ก็ต้นๆชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดมงคลพักยกเจ็ดเจ็ดดูว่าความสูงความยาวอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับต้นๆนำไปก่อนนะครับไปปลายนะครับ ป้องกันตัวดีๆนะครับไม่ปะทะตรงๆมากนะครับเพราะว่าลดน้ำหนักไปเยอะนะครับไปปลายน่าจะประคองเกมเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ไปได้แบบสนุกนะครับแต่ถ้ามีราคาก็ขยับขยายบังทุนด้วยนะครับเพราะว่ายอดมงคลฝ่ายน้ำเงินนี่ลดน้ำหนักเยอะที่สุดลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายนะครับแต่ก็ลดผ่านนะครับก็ถือว่าไปปลายอาจจะมีปัญหากับการยืนระยะนะครับต้นๆนำไปก่อนแน่นอนนะครับต้นๆเข้าไว้ก่อนนะครับไปปลายถ้าประคองตัวดีๆก็น่าจะเอาชนะคะแนนเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ผู้มาเยือนนะครับเพราะว่าเดิมทีเพชรจักรจันทร์นี่จะชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรนะครับวันนี้มาเยือนนะครับก็ดูว่าบรรยากาศอาจจะดูเป็นรองนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดมงคลพักยกเจ็ดเจ็ดครับเลทยังไม่เปิดครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงนะครับราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าเก้านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชาติอนันต์อภิชาติมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงราชศักดิ์มาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชาติอนันต์มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเก้าขาดไปจุดหนึ่งนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับราชศักดิ์อาจจะดูเหลื่อมนิดๆนะครับ คู่นี้เรทก็ยังไม่เปิดนะครับมวยดีวิถีไทยนี่เรทยังไม่เปิดเลยนะครับแต่ว่าคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์อภิชาติมวยไทยนะครับทางด้านฝ่ายแดงราชศักดิ์นี่เป็นประเภทเข่าในล้วนๆเลยนะครับแต่ว่าจังหวะฝีมือหลากหลายหลักเหลี่ยมนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอภิชาติมวยไทยนะครับคู่ขี้สูสีนะครับเรทยังไม่เปิดแต่ว่ามองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ชาติอนันต์อภิชาติมวยไทยนะครับดูอาวุธหลากหลายกว่านะครับวงนอกทำได้ดีกว่านะครับวงในอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าถ้าไม่ปะทะวงในมากนะครับวงนอกดูทำได้ดีกว่าอาวุธรวดเร็วกว่านะครับต้นๆนำไปก่อนไปปลายประคองเกมดีๆก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าเก้านะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับผู้ที่มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติอนันต์อภิชาติมวยไทยนะครับ สำหรับมวยชอบนะครับหนึ่งตัวนะครับที่มวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่สองนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับนำศึกกอบางบัวทองต้นต้นไม่พัดหลับหลดไปก่อนนะครับไปปลายน่าจะอาศัยความสูงความยาวนะครับอาวุธหลากหลายกว่าอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้นะครับที่สำคัญบรรยากาศดูได้เปรียบครับเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์นะครับทีมงานคนจัดบรรยากาศไม่เป็นรองอยู่แล้วนะครับมวยชอบที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับมองไปที่คู่ที่สองนะครับฝ่ายน้ำเงินนำศึกกอบางบัวทองครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในเวลานะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับแล้วก็วันนี้มีมวยรอบให้ให้ลุ้นกันถึงสองคู่เลยนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรอบสี่คนสุดท้ายนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับคนชนะนี่ก็จะเดินหน้าเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปชิงอันดับสามครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือฉลามดำนายกเอท่าสาลานะครับ หรือว่าเจ้ากสิกรหรือว่ามดคันไฟนายกเอท่าสาลานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับหรือว่าสสประกรณ์พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงฉลามดำก็มาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินภูมิใจไทยมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับ ทางด้านฉลามดำนี่ก็เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับโดยมีทางด้านเสียตูนนายกเอท่าสาลานะครับสุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดนะครับ ไอ คิว สมองมวยดีนะครับทีบทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ได้แรงนะครับตีนหน้าเร็วดักเตะดักแทงเชิงชกฉลาดนะครับแล้วก็ในรอบนี้ต้องบอกว่าชนะรวดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เสียสถิติให้ใครเลยนะครับในรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับภูมิใจไทยก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสสปกรณ์นะครับโดยมีทางด้านสสอดีตสสปกรณ์มุ่งเจริญพรนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับภูมิใจไทยนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดดักเตะดักแทงนะครับไล่แขนนะครับขวางแทงศอกสวนอันตรายฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับในในรอบนะครับชนะรวดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับคู่นี้ต้องบอกว่าตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์มาเจอกันเร็วไปนิดนึงครับคู่นี้ถ้าเจอกันในรอบชิงชนะเลิศน่าจะสนุกยิ่งกว่านี้นะครับวันนี้มาเจอกันในรอบตัดเชือกก็ถือว่าต้องมีคนหนึ่งที่อกหักได้เพียงแค่ชิงอันดับสามเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นตัวเต็งทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยนะครับประมาณสองปีที่ผ่านมานะครับต้นๆเป็นทางด้านภูมิใจไทยออกนำไปก่อนนะครับปลายๆเป็นฉลามดำนะครับที่บี้แล้วก็ตามขึ้นมาบุดหวิดที่จะแซงได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ผ่านนะครับเป็นทางด้านภูมิใจไทยนะครับที่เคยเอาชนะคะแนนฉลามดำมาเมื่อสองปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้หลังจากชั่งเสร็จนะครับเรทก็เปิดอยู่ที่คนเคยชนะมานะครับภูมิใจไทยเป็นต่ออยู่ในราคา สิบต่อเก้า นะครับคู่นี้ก็ยังชอบแล้วก็มองมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยนะครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ก็ดูว่าภูมิใจไทยดูได้เปรียบเพราะว่าเป็นนักมวยที่ตัวใหญ่กว่านะครับทางด้านฉลามดำเล็กกว่าคนทุกคนในสายรอบสี่คนนี้ดูว่าทางด้านฉลามดำนี่ รูปร่างเสียเปรียบทุกคนเลยนะครับแต่ว่า ไอ คิว สมองมวยนี่ไม่เสียเปรียบทุกคนแน่นอนครับแต่ว่าวันนี้ผมชอบความใหญ่ไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็วันนี้ดูได้ใหญ่กว่านะครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ก็ดูได้เปรียบด้วยวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านฉลามดำนายเอท่าสาลาย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับพร้อมกับเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดได้สำเร็จนะครับเรทนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินภูมิใจไทยสิบเก้านะครับก็มองมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดรอบสี่คนสุดท้ายรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่นะครับคู่นี้คนชนะนะครับจะไปชิงชนะเลิศกับคนที่ชนะในคู่ที่หนึ่งนะครับส่วนคนแพ้นะครับก็จะไปชิงอันดับสามกับคนที่แพ้ในคู่ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยนะครับหรือว่าสอสมานกาเมนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีหรือว่าปอเพชรศิริพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรสังวานมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ลดจุดสองส่วนฝ่ายน้ำเงินวุฒิกรนะครับมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสองวันนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสอสมานกาเมนนะครับโดยมีทางด้านเสียสมานบุญยอนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาเปิดเกมเดินชนเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันกระแลกกระสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินวุฒิกรเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับก็เที่ยวนี้ไปไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอเทียนโพนะครับโดยมีทางด้านสารวัตรออสนะครับ พันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับมีกำนันเจเรพงษ์นุ่นนะครับเจ้าของสวนน้ำทานคีรีและก็เป็นเจ้าของสีเสื้อของวุฒิกรนะครับให้การสนับสนุนทางด้านวุฒิกรนะครับวุฒิกรนี่ก็เป็นมวยขวาเช่นเดียวกันนะครับเป็นมวยประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมตีนหน้าแรงนะครับขวางหน้าดันแทงค้ำแทงศอกส่วนอันตรายเลยนะครับสามฟอร์มนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันชนะไปคนละสองไฟแล้วก็แพ้หนึ่งไฟนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นนัดสำคัญของทั้งคู่เหมือนกันนะครับถ้าชนะก็จะไปชิงอันดับหนึ่งนะครับส่วนคนแพ้ก็จะได้แค่ชิงอันดับสามนะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสองวันสองกาแฟมวยไทยนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งนะครับดูว่าวันนี้อาวุธดูหัวจิตหัวใจดูข่มนะครับเป็นมวยเพศเปิดเกมชวนทะเลาะอยู่แล้วนะครับเดินหน้า เดินปรับ เตะขวาต่อยขวาเดินปั้มล็อกลัดมัดตีบูสู้ดูดันเดินได้ห้ายกนะครับดูว่าหัวจิตหัวใจดูดวงโตกว่านะครับวันนี้ก็เลยอย่างชอบแล้วก็มองมาที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสังวาลสอกาแฟมวยไทยนะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับพร้อมกับเข้าไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับคู่นี้เรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรสังวานนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสังวานสกาแฟมวยไทยครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือมหามงคล Move On เชียงใหม่หรือว่าเพเบตหนึ่งหกแปดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับหรือว่าเมืองชัยชอคงทองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงมหามงคลต่อน้ำหนักสองปอนด์ให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงมหามงคลก็มาหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรดำก็มาหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์เท่าพิกัดไม่ต้องลดเช่นเดียวกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงมหามงคลนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดยโสธรนะครับก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ชาญชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับโดยมีคุณพ่อนะครับ มงคลเดชสิทธิเทพพิทักษ์นะครับเป็นทั้งคุณพ่อแล้วก็เป็น คนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมด้วยนะครับมหามงคลนี่เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับหมัดศอกรุนแรงอาวุธเร็วนะครับหลักเหลี่ยมเชิงดีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสระบุรีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอเจริญแพทย์นะครับโดยมีทางนั้นผู้ใหญ่พิรมเจริญแพทย์นะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเพชรดำนี่เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับตีนหน้าแรงนะครับสาดแข้งไล่แขนค้ำแทงแรงหมัดศอกสวนอันตรายเลยนะครับ คู่นี้พลิกสถิติเคยพบกันมาแล้วสองครั้งนะครับครั้งแรกนี่เป็นทางด้านเพชรดำนะครับที่เอาชนะมหามงคลมาได้นะครับแต่ว่าล่าสุดนี่ประมาณปีหกสี่ที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านมหามงคลที่เอาชนะคะแนนเพชรดำแล้วก็แก้แค้นได้สำเร็จนะครับเท่ากับว่าคู่นี้สถิติเท่ากันเลยนะครับชนะคนละหนึ่งไฟแพ้คนละหนึ่งไฟนะครับวันนี้ก็เป็นไฟที่สามไฟแตกหักนะครับมาดูว่าสถิติจะไปอยู่ตรงไหนเหนือกว่ากันนะครับแต่ว่าความพร้อมนะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับมหามงคลดูว่าจะได้เปรียบเรื่องความพร้อมนะครับเพราะว่าเดิมทีขึ้นรายการไว้มหามงคลนี่จะชกกับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับแต่เพชรดำนี่ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับระหว่างการฟิตซ้อมจึงต้องถอนไปนะครับโปรโมเตอร์จึงไปดึงเอาทางด้านเพชรดำพอเจริญแพทย์มาเสียบแทนนะครับก็น่าจะรู้ตัวประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับก็มีการฟิตซ้อมเตรียมตัวรอรายการอยู่แต่ก็ถือว่ายังเป็นรองนักมวยตัวยืนอย่างมหามงคลอยู่ดีนะครับก็ดูว่าวันนี้มหามงคลดูได้เปรียบเรื่องการเตรียมตัวความพร้อมนะครับแต่ทางด้านเพชรดำนี่ก็ได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์นะครับก็ถือว่าน่าจะคู่คี่นะครับ เรทนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงมหามงคลตัวยืนอยู่ในรายการนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาเจ็ดต่อสี่นะครับวันนี้ก็ยังมองแล้วก็ชอบฝ่ายแดงนะครับมหามงคล Move On เชียงใหม่นะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรดำพอเจริญแพทย์ไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับทำสถิติสถิติให้ตัวเองชนะสองแพ้หนึ่งได้สำเร็จนะครับคู่นี้เรทเจ็ดสี่อยู่ที่ฝ่ายแดงมหามงคลนะครับมองมาที่ฝ่ายแดงมหามงคล Move On เชียงใหม่ครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับซุปเปอร์ไลท์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือแลมโบ้เล็กต่อโยธานะครับหรือว่าเบิ้มภูดินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอด อี ที ปตททองทวีหรือว่าเพชรสมนึกนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงแลมโบ้เล็กนี้ก็มา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอด อี ที ก็มาหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงแลมโบ้เล็กนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพยัคฆ์ภูดินนะครับโดยมีอาจารย์เบิ้มภูดินนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีทางด้านสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทยนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีเสียต่ายตอโยธานะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับแลมโบ้นี่เป็นมวยขวาครบเครื่องอาวุธหนักแรงสัดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับต้นๆนี้อันตรายร่างกายดีหนุ่มสดแล้วก็ห้าวนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอด อี ที นี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับโดยมีทางด้าน เฮียตีสะพานควายนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะมีทีมงานสมนึกต้นโศกนะครับ เจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านยอด อี ที นะครับยอด อี ที นี้ก็เป็นมวยขวาเช่นเดียวกันนะครับครบเครื่องเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับเข่าในปั้มรัดบัตตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับยัดไส้แรงศอกสวนอันตรายแล้วก็ฟอร์มสดเลยนะครับสามไฟหลังนี่ก็ต้องบอกว่าชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ คู่นี้เรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้เล็กต่อโยธาเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับไฟสี่ไฟสุดท้ายนี่ชกอยู่ที่ช่องเจ็ดสีเป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะครับช่วงหลังๆ อี ที นี่ก็จะไปชกอยู่ที่ เวทีราชดำเนินบ้างลุมพินีบ้างนะครับแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ก็ดูว่าทางด้านแลมโบ้เล็กนี่เป็นพระเอกช่องเจ็ดสีไปแล้วช่วงนี้นะครับก็สะดุดไฟแพ้เพียงไฟเดียวนะครับที่ช่องเจ็ดสีที่เหลือนี่ชนะหมดเลยนะครับก็เป็นพระเอกช่องเจ็ดสีอยู่แล้วนะครับช่วงนี้เรทเป็นต่อห้าสี่นะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงแลมโบ้เล็กนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้เล็กต่อโยธาวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนยอด อี ที ปตททองทวีไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีนะครับประคาดเอวได้สำเร็จมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแลมโบ้เล็กต่อโยธาครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับที่มวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนะครับมองไปที่ฝ่ายในฝ่ายแดงนะครับมหามงคลมุกพรเชียงใหม่นะครับเลทเป็นต่ออยู่ในราคาเจ็ดต่อสี่นะครับมวยชอบที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีมองไปที่คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงนะครับมหามงคลมุฟออนเชียงใหม่ครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะการลงทุนตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการอย่าตกนะครับต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ